งัวผู้ครับ ที่สวยที่สุด ในโลกก็ว่าได้นะครับ เป็นงัวเครื่องดำพี่น้อง เม็ดบักขามนะครับพี่น้องเฮาเขาชื่อเด็กชายต้นแต่ครับ อายุประมาณ หนึ่งปีกับอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ต้นแต่ครับผมงัวผู้นะครับ เม็ดบักขามพี่น้องเฮาสีเม็ดบักขามเลย กำลังกินหญ้าครับ ลูกไส้หลาครับ ต้นแต้แห่งทุ่งนาโคก มาชมการกินหญ้าของมันครับ เครื่องงามมากๆเลยพี่น้องเฮาเครื่องดำครับเนาะหูก็บ่ยาวหูพอดี หูราคางัวแพงเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ได้ราคาขายอยู่เด้อครับ